หมดเรื่องปวดหัวถ้าคุณมีศูนย์กลางบริหารธุรกิจงานขายให้กับคุณแบบนี้ ทีมงานที่สามารถช่วยคุณบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณมองย้อนกลับไปในอดีต พบว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการใหม่ประสบความล้มเหลว และมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จที่ได้รับมานี้มาจากการบริหารจัดการบุคคล การบริหารจัดการรายรับรายจ่าย และการบริหารจัดการการตลาดและการประชาสัมพันธ์ และทั้งหมดนี้ที่ WinnerEstate มีพร้อมสำหรับคุณแล้วค่ะ เพราะ WinnerEstate ไม่ได้เป็นเพียงศูนย์บริการรับฝากขายอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น แต่ WinnerEstate ยังเป็นศูนย์บริการสำหรับตัวแทนนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ที่มีชื่อเสียงด้านการผลิตนายหน้ามืออาชีพอย่างต่อเนื่องตลอดมา และนั่นทำให้คุณเริ่มต้นธุรกิจงานขายได้อย่างมั่นใจ โดยวงเงินที่จำกัด แต่มีศักยภาพสูง มาตรฐานเทียบเท่าบริษัทชั้นนำ ผลิตนักขายคุณภาพฝีมือเยี่ยม บริหารจัดการข้อมูลให้กับคุณ เสมือนคุณมีเลขาส่วนตัว ทำให้คุณสามารถบริหารเวลาของคุณเองได้อย่างลงตัว รับรายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่หักค่านายหน้าให้กับบริษัท และที่สำคัญ ธุรกิจของคุณจะไม่หยุดนิ่ง และจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีมืออาชีพอย่างเราเป็นเลขาของคุณ เพื่อความยั่งยืนและอยู่รอดในธุรกิจตัวแทนนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ต่อไป อย่าลังเลที่จะให้เราเป็นเลขาของคุณนะคะ